ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีบอนหัวนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนหัวป้านันเอามาเพาะมาวางกับใบก้ามปูใหม่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ป้านันจะมาจัดงานหัวให้ราคาเบาๆ ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทนะคะ ส่งปน EMS นะคะ ห่อตุ้มนะคะ ห่อตุ้มไปเนาะ จะเป็นบอนบ้านๆ บอนเก่าๆ บอนโบราณนะคะ ของป้านันนะ เพราะว่าเลี้ยงสามารถเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลย เพราะว่าอันนี้ป้านันก็มาวางแบบ ใบก้ามปูวางนี่บางนั่นหัวก็ยังขึ้นไม่หมดนะเพื่อนๆนะ นี่ป้านันเอามาวางไว้ใบก้ามปูโรยๆบางๆ แล้วเขาก็ขึ้นของเขาเอง อันนี้ยังขึ้นไม่หมดนะเพื่อนๆกำลังงอกมาเรื่อยๆนะคะ กำลังงอกมาเรื่อยๆ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจต้นไหนโทรมาหรือแอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์โทร 0812810775 นะคะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้โทรก็เบอร์นี้นะคะ วันนี้ป้านันนะคะจะจัด ให้ เพื่อนๆนะคะ ต้นละ 39 บาทนะคะ แปลงนี้ป้านันให้ต้นละ 39 บาท รู้สึกว่าหัวนางจะใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋านางจะหัวใหญ่เนาะ ป้านันจะให้หัวละ 39 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ส่งห่อตุ้ม EMS ไปอย่างดีเลยนะคะ ไปปนนะคะ นี่ต้นใหญ่ๆนะคะ หัวใหญ่ๆกันเลยวันนี้นะคะ แปลงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าป้านันก็ <coughs> ตอนช่วงวันเกิดคล้ายวันเกิดช่วงอะไรก็ป้านัน3ต้นร้อยเนาะแต่วันนี้ป้านันก็ขอหน่อยเนาะเพราะรู้สึกว่าจะหัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่ต้นใหญ่ ป้านันก็ให้อยู่ที่ 39 บาทนะคะ 39 บาททุกต้นนะคะ 39 บาททุกต้น ต้นละ 39 บาท สั่งซื้อได้เลยค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท เอากี่ต้นก็ได้นะคะ เอากี่ต้นก็ได้ สั่งมาได้เลย เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วก็ เตรียมสมุดปากกาด้วยนะ เตรียมสมุดปากกาด้วย เพราะป้านันจะไปแบบเร็วๆกันเลย ต้นแรกนะคะ ต้นแรกอยู่ที่ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ผีเสื้อสมุทรมาก้านเดียวแต่ก้านใหญ่นะ เพื่อนๆก้านใหญ่นะคะ ความสูงประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ นี่ใบเบ้อเร่อเลยนะ เพื่อนๆจ๋านี่เทียบ กับมือป้านันนะ นี่เทียบกับมือป้านันสองนั่นแล้วนะ แค่ใบเดียวนะ เพื่อนๆจ๋าเพราะว่านางหัวเนาะเป็นบอนมีหัวโผล่มาใบเดียวก็ใบใหญ่โตแล้วนะ ป้านันก็จัดให้ไป 39 บาทต้นต่อมาอันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้ก็ได้มาใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เจ้ากรุงเดนมาร์กใบเขาจะบางกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆแต่เป็นพื้นสีชมพูอ่อนๆกระดูกสีออกจะ เขาเรียกอะไรจะว่าแดงก็ไม่ใช่จะว่าชมพูก็ไม่เชิงนะเขาสีเข้มๆนี่นะมองแทบจะทะลุใบเห็นมือป้านันอยู่ด้านล่างเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่นะ โผล่มาใบเดียวก็เท่าสี่นิ้วของป้านันแล้วนะเท่าฝ่ามือป้านันแล้วนะ จัดไป39 บาทนะคะ39 บาท อันนี้จะเป็น เรือนลาหูนะคะเรือนลาหูอยู่ในกลุ่มตระกูลฮกหลงนะคะ ให้อยู่ที่39 บาทเหมือนกันนะคะนี่อันนี้ก็ก้านเดียวทั้งนั้นเลยนะแต่หัวนี่แบบนั่นๆเลยวันนี้แปลงนี้หัวใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ หัวใหญ่ๆกันเลยอันนี้2ใบนะคะเพื่อนๆจ๋า2ใบแล้วหลอดที่3กำลังออกมานะคะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอพอได้นะแปลงนี้รู้สึกจะมี 3-4 ต้นนะคะเรือนลาหูเนาะ ต้นนี้จะเป็น <coughs> ทศกัณฐ์โอ้โหน่าสวยมากเพื่อนๆจ๋า มาเขาเรียกอะไรมาใบเดียวแต่อ้วนตุ๊บเลยนะให้อยู่ที่39 บาทนะคะวันนี้นะโปร39นะคะเพื่อนๆจ๋าโปร39โอ้โหหลอดนี้ อ้วนตุ๊บเลยนางคืออะไรเนาะ มันยังไม่ชัดนะเพื่อนๆพื้นสีเหลืองกัดสีชมพูมาเอาใครอยากได้เนาะเพราะว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็จะใบผึ่งละอันนี้เขาพึ่งนั่นออกมาตลอดอ้วนตุ๊บเลยนี่ หน่ออ้วนตุ๊บเลยจะเท่านิ้วมือป้านันเลยนะ เอาให้39 บาท บอกว่ายังไม่รู้ชื่อนะคะไม่รู้ชื่อต้นที่1นะคะขึ้นกลางใบมายังไม่สุดนะคะให้อยู่ที่39 บาทต้นที่1ที่ว่าป้านันไม่รู้ชื่อนะคะเวลาบอกป้านันบอกป้านันว่าต้นที่จำชื่อไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเนาะให้ต้นที่1 39 <coughs> ต้นนี้ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองนี้จะมี2ใบละนี่ดอกนะคะเพื่อนๆจ๋าความที่ว่าหัวเขา นั่นหัวใหญ่ เป็นไม้หัว39 บาทใครเน้นไม้หัวมาทางนี้เลยเด้อวันนี้นะคะ แคปได้แคปนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็น รักเอ้ยเอารักเอ้ยนะคะรักเอ้ยรู้สึกว่าจะหน่อที่2โป่งมาไลๆแล้วนะรักเอย39 บาทนะคะ รักเอยนี่มีหน่อหนึ่งขึ้นมาข้างๆหัวเขา39 บาทนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น สบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้าจัดไป39 บาทนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนี่ไก่ราชาวดีอันนี้ไก่ราชาวดีนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ราชาวดีใครสะสมไก่39 บาทนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นโกนะเพื่อนๆจ๋าต้นยังเตี้ยแต่หน่อนี่ รู้สึกจะหลายหน่อนี่หัวลอยๆอยู่อันนี้จะเป็นตะละแม่กูสุมาเป็นบอนเก่าบอนบ้านๆโบราณแล้วเด้อนี่ เป็นกอเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่นะหัวคอนงอกแงกอยู่นี่นะลอยๆอยู่39 บาทนะคะตะละแม่กุสุมา ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่นะคะใครสะสมไก่ไก่ฮาวายไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวาย39 บาทนี่หน่อ อ้วนหน่อสูงนะนี่ป้านันไม่แน่ใจว่าจะเป็นหน่อเขาหรือว่าหน่ออื่นนะเพราะอยู่ใกล้กัน ถ้าขุดยกขึ้นมาเป็นกอก็ดีไปนะคะเพื่อนๆจ๋ารู้สึกว่านะ ป้านันไม่นั่นนะ รู้สึกว่าถ้านั่นก็จะเป็นกอเลยด้วยนะ ต้นนี้ <coughs> อันนี้ก็ยังกลางไม่สุด ดูแล้วก้านดำสวยด้วยเพื่อนๆจ๋า อันนี้อะไรเนาะนี่อ่ะบอก ยังไม่รู้ชื่อต้นที่สองไม่รู้ชื่อต้นที่สอง39 บาทสวยนะเนี่ยเพื่อนๆกระดูกสีดำ ก้านก็สีดำนะ กระดูกสีดำก้านก็สีดำ สวยสวย ต่อมาต้นนี้จะเป็นไก่แก้วตัวงามไก่แก้วตัวงามนี่ขึ้นมาใบเดียวก็หน้าแจ่มเลยนะ หน้าออกแจ่มเลยไก่แก้วตัวงาม39 บาท ต้นนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์กัดออกมาจะเป็นสีชมพูจ๋าๆสวยๆนะคะม่านนางพิมพ์ ต้นนี้นะคะต้นนี้ ป้านันลืมชื่อต้นที่สามนะคะลืมชื่อต้นที่สาม ถ้าจดชื่อมาก็บอกนะคะ ว่าป้านันลืมชื่อต้นที่สามป้านันจะได้ย้อนดูคลิปถูกเนาะว่ามันคือต้นไหนนะคะ ถ้าป้านันนึกชื่อได้ป้านันจะเขียนชื่อเข้าไป ติด ถุงติดห่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมาจะเป็นต้นนี้ขาวๆเป็นอีเหนานะคะอีเหนาต้นนี้ก็สูงอ้วนนี่รู้สึกว่าจะมีเป็นกอด้วยนะเพื่อนๆจ๋ารู้สึกว่าจะมีเป็นกอขึ้นมานะ1 2 3 4ยอดนะคะ กอนี้ใครได้ไปก็โชคดีเลยนะกอนี้จะเป็นสี่ยอดสี่หน่อนะคะอีเหนานะคะเป็นบอนเก่าบอนโบราณบอนบ้านเราเนาะ อันนี้จะเป็นเพชรพิรุณ เพชรพิรุณนะคะอันนี้ก็บอนบ้านหน้าตาคล้ายๆป่าเตะนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ป่าเตะเขาจะ ขาวๆวงๆนะ อันนี้จะเป็นเพชรพิรุณให้39 บาทนะคะอีเหนาป้านันก็มีเยอะนะใครจะเอาไปทำฟอร์มกอนะคะนี่เนาะ อันนี้ก็มาใบเดียวแต่พวกหน่อสองหน่อนี้ป้านันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นหน่ออีเหนาหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่อันนี้ที่ว่าป้านันลืมชื่อต้นที่3เนี่ยเขามีหลายต้นนะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอมันจะออกสีส้มๆอ่ะเพื่อนๆออกสีส้มป้านันลืมชื่อเขานะคะนี่ไปสีส้มใครอยากได้ ไม้บอนสีส้มนะคะ สีแดงมีแล้วสีส้มยังไม่มีก็จัดไปเลยสวยนะเพื่อนๆจ๋านางสวยนะ เป็นบอนที่ว่าแบบหลากสี ต้นนี้จะเป็น ไก่อมรินทร์อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะเพื่อนๆจ๋าไก่อมรินทร์กับไก่ราชาวดีจะผิดกันที่ก้านกับใบนะคะ ผิดกันที่ก้านกับใบ ใครอยากได้ไก่อะไรก็เน้นมานะ จดชื่อบอนมาได้เลยราคา39 บาททั้งนั้นเลยนะคะ ต้นต่อมาอ้าวอันนี้ก็จะไม่มีชื่อลืมชื่ออีกแล้วแต่นางสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าลืมชื่อ กว่าจะได้ขาย จากแบบป้านันผ่าแล้วก็ กว่าจะเลี้ยงให้เป็นหัวก็เป็นปีนะคะกว่าเขาจะยุบเนาะกว่าเขาจะยุบพอยุบปุ๊บป้านันเอามาปลูกลืมชื่อแล้วเพื่อนๆจ๋านี่เอาได้ใบเดียวใบเดียวก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าจัดไป39 บาทต้นที่5เป็นต้นที่5นะคะต้นที่5แคปได้แคปนะคะ แคปได้แคปคนไหนแคปได้แคปนะป้านันจะได้หาต้นง่ายๆเนาะเพราะป้านันนะขี้ลืมจะต้องมาย้อนดูคลิปตัวเองอีกถ้าคนไหนไม่ได้แคปภาพมาป้านันต้องไปย้อนดูคลิปว่าต้นที่1ต้นที่2ที่3มันเป็นยังไงนะคะ ป้านันก็ข้อเสีย จุดด้อยตรงขี้หลงขี้ลืมนะคะ ใครแคปได้แคปนะ39 บาทสวยๆเลย ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นฮองเฮานะคะต้นนี้ฮองเฮาป้านันเห็นอยู่ โอ้รู้สึก จะมีเห็นอยู่แค่หน่อเดียวนะฮองเฮานะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ฮองเฮา ใครชอบโทนแดงๆบอนเก่าบอนโบราณนะคะฮองเฮาก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะใบเขาจะหนาๆขึ้นเงานะคะจัดไป39ต้นนี้จะเป็นไก่นะคะไก่แก้วตาเสือนะคะไก่แก้วตาเสือพื้นใบออกสี เขียวอ่อนๆออกจะเขียวอ่อนจนออกจะเหมือนเหลืองไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มีจุดสีแดงอ้าวน้องมีชื่อว่าไก่ แก้วตาเสือนะคะอันต้นนี้จะมี1 2 3หน่อนะคะ3หน่อในหัวเดียวนะคะนี่ ไม่แน่ใจว่าต้นหัวหน่อนี้ก็จะใช่หรือเปล่าเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นก็4หน่อนะคะ สำหรับกอนี้นะคะ จัดไปเลย อยากได้อะไรก็ทักมานะคะแคปได้แคปนะคะต้นนี้จะเป็นสุดรักโอ้โหต้นนี้ ใบเบลเลอร์เลยนะเพื่อนๆจ๋าใบเบลเลอร์เลยอ่ะป้านันก็มือดำจะวัดให้เนี่ย1 2นี่2ฝ่ามือเลย ใบเดียวโผล่มาใบเดียวสุดรักนะคะแปลงนี้ใบใหญ่มากน่าจะหัวใหญ่เพื่อนๆจ๋า จัดไป39 บาทนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเรือนลาหูเยอะเลยนะเพื่อนๆจ๋าอุ้ย ต้นนี้จะเป็นปีกกินนารีสะโพกใหญ่ติงเสียเหรียญเพื่อนๆติงเสียเหรียญค่ะ ป้านันอันนี้เพิ่งขึ้นมานะเนี่ยแปลงเนี่ย39 บาทนะคะ39 บาทนะ ต้นต่อมาหน่อต่อมาใบต่อมาอันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งนะคะสำหรับหน่อนี้ใครอยากได้จัดมาเลยไก่ฝรั่ง ใบนี้จะเป็นนายทองแสงใหญ่นะคะนายทองแสงใหญ่ต้นนี้นะคะมาใบเดียวนะคะวันนี้ป้านันขายไม้หัวอีกเหมือนเดิม ไม้หัวนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยๆกันเลยเอาเดี๋ยวเราไปต่อ อีก เรามาต่อตรงนี้กันนะคะตรงนี้อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพื่อนๆจ๋าเพชรเจ็ดสีอ้าวนี่มีดอกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามีติดดอกมานะนี่ความที่ว่าเขาแก่ต้นนะคะจัดไป39 บาทนะคะต้นนี้จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวนี่พอเขาแก่ต้นใบเขาก็จะสวยนะเพื่อนๆจ๋าสีแดงเลือดหมูกระดูกสีเขียวเข้มๆกันเลยนะนี่ สวยเลย เพิ่งมาใบเดียวนะคะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะ ต้นนี้ก็ป้านันก็ลืมชื่อจัดไปเป็นลืมชื่อต้นที่6นะคะลืมชื่อต้นที่6แคปได้แคปนะถ้าแคปไม่ได้ก็บอกว่าลืมชื่อต้นที่6นะคะ ต้นนี้ก็จะมีความคล้ายกันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่สองต้นนี้ก็มีความคล้ายกันใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะ เขาสวยอยู่นะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่นะคะหยกกำมะหยี่ใครชอบโทนสีเขียวนะคะ อันนี้ป้านันไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพชรพิรุณหรือว่าป่าเต๊ะนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าเพชรพิรุณหรือป่าเต๊ะนะคะ ใครอยากได้ใครรู้ชื่อที่แน่นอนก็บอกป้านันด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองนี้จะเป็นฟอร์มกอมาเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่ลูกๆกำลังขึ้นนะคะนี่ลูกๆกำลังขึ้นนะคะ นี่นะ เบญจรงค์น้ำทองใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะใครอยากได้อะไรก็ทักมา ต้นนี้อะไรเอ่ยต้นนี้สีแดงสดๆสวยๆเนี่ย โอ้ยต้นนี้ <coughs> ป้านันไม่แน่ใจเลยเพื่อนๆจ๋า ไม่แน่ใจเลยทำไมหน้าเขาแดงแบบออกส้มไปเลยให้เป็นต้นที่7นะคะไม่รู้ชื่อต้นที่7นะคะไม่รู้ชื่อต้นที่7ใครอยากได้รีบทักมา ต่อมาอันนี้จะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณ หงสุวรรณก็มีจำนวนนะคะแต่ป้านันจะส่องแค่อย่างละต้นและอย่างละต้นนะใครเอากี่ต้นก็บอกป้านันมานะคะเดี๋ยวป้านันคัดให้นะคะ ให้ไป39 บาทนะคะอันนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎใครอยากได้ทักมานะคะนี่พี่ทศกัณฐ์มีอะไรมีนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากได้อะไรทักมาเลย ต้นนี้ <coughs> ธาตุบางแก้วนะคะต้นนี้ธาตุบางแก้วหน้าแบบเข้มมาเลยเพื่อนๆจ๋าธาตุบางแก้วนะคะนี่เพิ่งยังคายไม่สุดนะป้านัน ออกฉีกใบเขาออกนี่ธาตุบางแก้ว ใครอยากได้ทักมาธาตุบางแก้วนะคะ ต้นนี้อะไรกนกนาคนะคะต้นนี้กนกนาค กนกนาคนะคะกนกนาคก็39นะคะกนกนาคอันนี้สุดรักเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ด่างสวยนะ สุดรักต้นนี้ด่างสวย อันนี้จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณป้านันก็ไม่รู้ชื่อนะนี่อันนี้ก็ใบแล้วลูกก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งกัดสีนะคะใครอยากได้จัดมา สั่งมาได้เลย สั่งมาได้เลยนะคะ ต้นนี้สีขาวโทนสีขาวนะคะสีขาวอันนี้จะเป็น สหัสเดชะนะคะสหัสเดชะนี่ฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอ เล็กๆเล็กๆกำลังขึ้นมานะคะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นมณีทอง มณีทองอ้าวใครยังไม่ได้รอบที่แล้วรอบที่ผ่านมาแปลงนี้ขึ้นแล้วนะมณีทองนะคะ โอ้ต้นนี้ ต้นนี้ <coughs> ต้นนี้เพื่อนๆจ๋า ต้นนี้มันคืออะไรเนี่ยมันมีด่าง ด่างหัวด่างปลาย ด่างหัวด่างปลายป้านันไม่แน่ใจเลยเนี่ยมันไม่ใช่นางไหมนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่มันเป็นอะไรเอาจัดไปให้39 บาทคนไหนแคปภาพได้แคปมานะบอกว่าด่าง มีด่างนะคะ ป้านันไม่แน่ใจนะคะ เพิ่งมาใบเดียวมันก็เลยดูไม่ออกเนาะว่ามันเป็นอะไร อันนี้จะเป็นพระบังโพยภัยนะคะพระบังโพยภัยอันนี้ก็เริ่มลูกขึ้นมาด้วยกันเลยเป็นฟอร์มกอน้อยๆมาแล้วนะคะ ลูกน้อยขึ้นมาแล้ว <coughs> พระบังโพยภัย ต้นนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐไกรทองประเสริฐหรือขุนศรีโคชคงเพื่อนๆขุนศรีโคชคงเนาะถ้าไกรทองประเสริฐเขาจะออกฮาร์ปนะคะแดงข้างเขียวข้างเนาะอันนี้เขาจะ นั่นๆชมพูแป๋นๆมาเลยสวยไปอีกแบบหนึ่ง จัดไป อันนี้น่าจะเป็นพันดาวนะคะเพื่อนๆจ๋าพันดาวต้นนี้พันดาว39 บาทนะคะพันดาว ต้นต่อมาอันนี้จะเป็น ลูกไม้คุณหญิงทองม้วนนะคะอันนี้ลูกไม้คุณหญิงทองม้วนป้านันเห็นเขาสวยป้านันก็คัดไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แบบสวยเลย ให้จัดไป ทับทิมบูรพาต้นนี้ทับทิมบูรพานะคะนี่แก่เต็มที่สวยขนาดนี้เลยนะทับทิมบูรพาเนี่ย สวยงามสวยงาม39 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น อัมพรนะคะ39ใบนี้นะคะจะเป็นพระนารายณ์นะคะใบนี้จะเป็นพระนารายณ์ใครยังไม่มีนะคะ พระนารายณ์จัดไปอันนี้จะใบใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆโตขึ้นเต็มที่ใบใหญ่มากเลยนะ น้องมีชื่อว่าพระนารายณ์ต่อมาอันนี้จะเป็นตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพ ใครอยากได้อะไรทักมานะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองเพื่อนๆจ๋านี่หน้าสวยเข้มเลย ต้นนี้จะเป็นนางพลิ้วนะคะนางพลิ้วมีไม่มากนะคะเพื่อนๆจ๋ามีไม่มาก ป้านันเพิ่งเห็นต้นเดียวต้นเดียวสองต้นสองต้นนี่ นางพลิ้วนะคะนางพลิ้ว แปลงนี้ไม่ค่อยเยอะนางพลิ้วอ่ะ ต้นนี้จะเป็นพลักนะคะต้นนี้จะเป็นพลัก ใครอยากได้ทักมานะคะพลัก นี่จะเป็นแหลมทอง นี่แหลมทองนะคะ อันนี้จะเป็น ขุมเพชรนะคะขุมเพชรต้นนี้จะเป็นขุมเพชรสวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นพญาพันวังเพื่อนๆจ๋านี่พอแก่ต้นละใบเขาจะบิดห่อแบบพลิ้วๆสวยๆเลยนะ พระยาพันวังสวยงามมากนะคะ ถ้ารวมกันเยอะๆนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวสีขาวสีขาว อันนี้เหมือนเจ้ากรุงลงกานะเพื่อนๆจ๋าแต่ป้านันเห็นต้นเดียว เจ้ากรุงลงกา สวยด้วยนะเนี่ยขาวโบ๊ะเลย เจ้ากรุงลงกา ต้นนี้อันนี้โอ้โหไกลซะด้วย ต้นนี้จะเป็นเขาไม้แก้วนะคะเขาไม้แก้วเอาเห็นต้นเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าแคปได้แคปนะป้านันเห็นต้นเดียวนะคะ ป้านันเห็นต้นเดียวนางเพิ่งขึ้นมานะคะ สุดรักมีหลายต้นอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็น อีเหนา อันนี้พระบังโพยภัยพระบังโพยภัยเห็นหลายต้นแล้วนะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ก็ นั่นเอาต้นนี้ป้านันก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าเงาะถอดรูปหรือว่าเป็น น่าจะถ้าไม่เงาะถอดรูปก็มณีทองนะคะ เพื่อนๆจ๋าใบใหญ่เบอร์เลอร์กันเลย เบอร์เลอร์กันเลยนะคะ ใบใหญ่เลยเอาเดี๋ยวป้านันขายไปแบบนั่นๆเลยใครชอบก็นั่นมานะถ้าไม่มณีทองก็เป็นเงาะถอดรูปนะคะเขาแก่ต้นจัดสีเขาก็จะเข้มๆนะ ป้านันไม่แน่ใจนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไรเอ่ยบอนโบราณ วิทำไมเขาสีเข้มมากเลยเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลยต้นนี้อ่ะจัดไปมีสองหน่อ นี่หัวเขาลอยๆอยู่นี่นะ ให้ไป39 บาทบอนเก่าบอนโบราณนะคะนี่สีแจ่มเข้มเลยนะคะ นี่จะเป็น ช้างเผือกใบบัวนี่ช้างเผือกใบบัวเป็นบอนบ้านๆนะคะช้างเผือกใบบัว อันนี้จะเป็นทรพาทรพา เขาก็จะออกสีชมพูอ่อนๆสีเขียวปลายใบนะคะทรพา อุ้ยต้นนี้สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าต้นนี้สวยมากเลย จะเป็นบอน ที่แบบ แผงนะคะเพื่อนๆจ๋านี่มีแข้งด้วยนี่เพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แผงมีแข้งด้วย จัดไปให้39 บาทนะคะวันนี้39 บาท ทรพามีหลายกออยู่นะเพื่อนๆจ๋า เขากำลังขึ้นนะทรพาเนี่ยกำลังขึ้น ต้นไม่สูงเท่าไหร่เพื่อนๆจ๋าต้นยังไม่สูงเท่าไหร่ ไปสูงกับเพื่อนๆเอานะ ไปสูงกับเพื่อนๆเอามีไก่แก้วตัวงามต้นนั้นก็หลายกระถาง อันนี้จะเป็นอะไรนะ สีชมพูสักอย่าง อะไรนะป้านันก็ลืมอีกแล้ว ต้นนี้พลักเพื่อนๆจ๋าพลักนี่อันนี้ก็ใบหนึ่ง แต่ก็กัดสีมาสวยแล้ว ต้นนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนี่กัดมาหน้าแดงเลยใบเดียวหน้าแดงเลยนะ หน้าแดงแป๊ดเลย ต้นนี้จะเป็น เดี๋ยวป้านันดูซิจอมทัพ จอมทัพหน้าเข้มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าจอมทัพหน้าเข้มเลย จอมทัพ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็กำลังคายใบมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้พรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ออกใบแจ่มนะ นี่ใบเขาเพิ่งกำลังคายออกมา สวยๆเลย ต้นนี้จะเป็นร่อนทองเพื่อนๆจ๋าดูนี่ ร่อนทองหน้าเข้มมากเลยนี่ จุดๆสวยเลยร่อนทอง บอนบ้านบ้านบ้านเรา อันนี้อะไรเนี่ยกำลังขึ้นแดงๆ คังชินดาหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆจ๋ายังไม่ชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองอันนี้หน้าแบบติดด่างๆหน้าโหดๆเข้มๆนี่ติดด่างๆออกมา อันนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนี่พรเจ้าสัวหรือเก้าทับเอ่ย เก้าทับนะลูกค้าอันนี้น่าจะเป็นเก้าทับนะ เก้าทับนะคะมีด่างหน่อยหนึ่งนะ อันนี้เสือพานเสือพานนะคะ39 บาทนะคะ เสือพาน39 บาทกันเลย วิทรพาต้นนี้ก็สวยนี่สวยงาม อันนี้ก็ไก่อมรินนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ไก่อมริน อันนี้ใบยังไม่โตเท่าไหร่เพิ่งป่งมานะคะนี่หัวลอยๆอยู่นี่ ไก่อมรินนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรละเนี่ยสีหวานมากมาย สวยอะ่ะเพื่อนๆจ๋าเอาเป็นว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะใครจะเอาต้นนี้39 บาทนางสวยอยู่นะ นางสวยอยู่นะ39 บาท อันนี้จะเป็นบอนกาบนาคราช บอนกาบนาคราชอันนี้จะเป็นมณีทองมณีแดงมณีแดง39นี่จะเป็นหงเหิน39นะคะใครอยากได้ทักมา นั่นนางสวหะ นางสวหะนะคะ ใครอยากได้อะไรทักมานะคะ39 บาทนะคะวันนี้โปร39ค่าส่ง50 บาทห่อตุ้มนะคะค่าส่ง50 บาทห่อตุ้มใครอยากได้อะไรทักมาอยากได้อย่างละกี่ต้นนะคะเพราะว่านันจะพูดแค่อย่างละต้นอย่างละต้นนะคะ ก็บางอย่างก็มีหลายต้น บางอย่างก็มีต้นเดียว2ต้นนะคะเพราะว่านางกำลังขึ้นเนาะเนี่ยหัวกำลังแบบ นั่นๆเลยกำลังงอกหน่อ มาเรื่อยๆป้านันก็จะพูดเรื่อยๆนะคะเพราะว่าป้านันวางไว้ถี่หัววางไว้ถี่จัด อันไหนโผล่ขึ้นมาก่อนป้านันก็จะขายก่อนนะคะแบ่งปันเพื่อนๆก่อน ในราคาเบาๆแปลงนี้มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า หัวเบ้อเร่อเลยนี่ หัวใหญ่ๆเลยใครอยากได้อะไรโทรมานะคะเบอร์โทร 0812810775 นะคะส่งค่าส่งเหมา50 บาทนะคะค่าส่งเหมา50 บาทส่งปน EMS ให้นะคะ ห่อตุ้มนะคะห่อตุ้มไปอย่างดีกระดาษเช็ดชู่ ห่อหัวห่อรากไปให้นะคะฉีดน้ำพรมน้ำใส่ถุงแพ็คไปให้อย่างดีนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครได้ไปแล้วก็ ถ่ายวิดีโอรีวิวไว้ให้ป้านันดูด้วยก็ได้นะคะ เขาเรียกอะไรรีวิวให้ป้านัน ส่งไลน์มาให้ชมนะคะว่าไปถึงน้องเป็นสภาพแบบไหนนะคะสมบูรณ์ดีไหมเหี่ยวมากไหม ป้านันอยากดูนะคะ ถ้าใครนั่นก็ถ่ายให้ป้านันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะกับบอนสีสวยๆนะคะ